องเอา
Three, two, one, go! ว้าว
<laughs> เอาตัวเล็กล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอา
สาม
เอา
สี่
เอา
สิบห้า
โอ้
สิบหก
ว้าว เก่งยังเลยลูก ฮะ เอา นี่ล่ะ
Ten, nine, eight, seven, six, uh, six, five, four, three, two, one. Let's go!
เย้
สอง
เอา
สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง
เออ
สิบสาม
เออ
สิบสี่
ครับ
สิบห้า
ครับ
สิบ สิบหกสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หก สิบแปดหาย อ้าว let's go โอเคท่านี้ก่อน บ๊ายบายทุกคนก่อนเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บ๊ายบายก่อนไหม
เดี๋ยวมา
เอาอีกเหรอ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Let's go!
Go โอเค บ๊ายบายทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
โอเค